ครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้า อันนี้มาพูดในเรื่องของการเงินเงินอากาศหรือว่าเงินฟรีเนาะเขาบอกว่าในมิติที่ห้าจะได้เงินฟรีมานะผมในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าเกสลานิสลาจะมีมาให้ในมิติที่ห้าแล้วมีจริงๆแล้วก็มีโครงการมาจริงๆแต่ทีเนี้ยอ่าด้วยสภาวะจิตใจของคนนะมันมีความโลภเยอะทีนี้ก็เลยโครงการนี้ก็เลยทางจิตวิญญาณก็เลยทางฝ่ายแสงก็เลยยกเลิกไป ทีนี้มันก็มีแบบว่าอ่าเมื่อยกเลิกไปแล้วคนซึ่งคนอ่ะไม่ยอมก็เลยคนก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมา ทำมาเองนะครับผมแล้วทีนี้ก็เป็นเงินที่เขาเรียกว่า คล้ายๆกับว่าเอาใช้ความศรัทธามานำอ่ะใช้แบบว่าเอาคนบุญคนบุญนะ คนบุญมาเยอะๆเออประมาณนั้นคนบุญมาเยอะกินเจได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยมาเสร็จแล้วก็ อ่า ให้ลงคนละร้อยสองร้อยเพื่อจะเอาเงินเป็นสิบสิบล้าน มันของฟรีมัน มันไม่มีในโลกหรอก มันมี เอออ่ะถ้าเป็นธรรมนะธรรมชาติเอออย่างนั้นอ่ะใช่นะครับผม ทีนี้ คิดเห็นว่าอย่างไรว่าได้หรือไม่ได้อะ